สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ นักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิทยาศาสตร์กับครูโบในหัวข้อเรื่องแรงเสียดทานค่ะ เราไปดูตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยนะคะ ตัวชี้วัด ว สองจุดสอง ป ห้าทับสี่ ระบุผลของแรงเสียดทานที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุจากหลักฐานเชิงประจักษ์ จุดประสงค์การเรียนรู้ในส่วนของ knowledge ความรู้ก็คือ หนึ่ง อธิบายความหมายและลักษณะของแรงเสียดทานได้ค่ะ สอง ระบุปัจจัยที่มีผลต่อขนาดของแรงเสียดทานได้ attitude จิตพิสัย หนึ่ง นักเรียนมีความสนใจใฝ่เรียนรู้หรืออยากรู้อยากเห็น สอง พอใจในประสบการณ์การเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ สาม ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสร้างสรรค์ ในหัวข้อถัดไปก็จะเป็นกระบวนการค่ะ process นั่นเอง นักเรียนสามารถสื่อสารและนำความรู้เรื่องแรงเสียดทานไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เรามาดูความหมายของแรงเสียดทานกันเลยนะคะ ความหมายของแรงเสียดทาน แรงเสียดทานก็คือแรงต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุค่ะ เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ เพื่อต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ แรงเสียดทานจะมีทิศทางตรงกันข้ามกับวัตถุค่ะ แรงเสียดทานนั้นก็จะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ช้าลง หรือหยุดนิ่งในที่สุด วันนี้ครูโบเองก็มีคลิปวิดีโอดีๆ เป็นการสอนเรื่องแรงเสียดทานมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ เราไปชมกันเลย
โอ้ยเข็นยากจังเลย
ยากจังเลย
โอ้ยน้องๆครับพี่ปอเข็นไม่ค่อยไปเลยอะทำไมมันเข็นยากอย่างนี้ตู้นี้เนี่ยโอ้ยน้องๆรู้ไหมครับว่าที่มันเข็นยากแบบนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีแรงเสียดทาน ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างตู้กับพื้นโอ้ยโอ้ยเข็นยากจังเลย แรงเสียดทาน เมื่อกี้นะแรงเสียดทานก็คือแรงที่ต้านกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งมีทิศทางตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ มันจะทำให้การเคลื่อนที่นั้นเนี่ยเคลื่อนที่ได้ยากขึ้นนั่นเองอ่ะเราไปดูเรื่องแรงเสียดทานกัน เอาละครับ เมื่อกี้พี่ปอบอกว่าแรงเสียดทานเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับ ระหว่างตรงที่สัมผัสกับผิวใช่ไหมครับ ก็อย่างเช่นสมมติเมื่อกี้นะครับอ่ะพี่ปอยกตัวอย่างแบบจำลองเป็นกล่องแล้วกันเนาะสมมตินี่คือกล่องนะครับกับพื้นนะครับ ระหว่างกล่องกับพื้นเนี่ยจะสัมผัสกันแบบนี้ใช่ไหมครับ เวลาที่น้องๆนะครับ เข็นกล่องเนี่ยสมมติเราออกทางด้านแรง F ไปทางด้านนี้นะครับเป็นแรงที่เราผลักออกไปเนี่ยแรงเสียดทานเนี่ยจะเกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสกับกล่องแบบนี้ในทิศทางที่ตรงข้ามกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะแทนเป็นตัว F ตัวเล็กนะครับหรือว่าตัวแรงเสียดทานนี่แหละแรงที่เราผลักแรงเสียดทานเข้ามาทิศทางตรงกันข้ามนะครับส่วน W ที่ลงมาด้านล่างเนี่ยเราเรียกกันว่า weight นะครับหรือว่าน้ำหนักของวัตถุนั่นเองนะครับซึ่งก็ส่งผลต่อแรงเสียดทานด้วยเช่นกันถ้ายิ่งวัตถุหนักมากๆเนี่ยน้องๆลองคิดดูสิว่าแรงเสียดทานมันก็ต้องมากด้วยจริงไหมนะครับเหมือนจากกล่องเนี่ยไปเป็นแบบกล่องเหล็กเลยนะครับหนักมากน้องๆจะเข็นเนี่ยก็ยิ่งยากเลยถูกไหมแรงเสียดทานที่ต้านก็ยิ่งเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงเสียดทานก็คือแรงที่มีทิศทางตรงกันข้ามนะครับที่ทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ได้ยากขึ้นหรือทำให้วัตถุเนี่ยเกิดการหยุดนิ่งได้นั่นเองครับโอ้ยเข็นยากจังเลย
นี่แหละค่ะเป็นการ
น้องๆครับพี่ปอเข็นไม่ค่อยไปเลยอ่ะ
นักเรียนคะนักเรียนเข้าใจกันไหมคะดังนั้นครูโบมีสรุปเรื่องแรงเสียดทานมาให้นักเรียนดูซ้ำอีกรอบนึงค่ะเพื่อเพิ่มความเข้าใจให้มากขึ้นแรงเสียดทานคือแรงต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุเช่นถ้าเราพยายามเคลื่อนที่ตู้นะคะไปด้านหน้าแรงเสียดทานก็จะต้านกลับค่ะเพื่อให้การเคลื่อนที่ของเราเนี่ยยากยิ่งขึ้นแรงเสียดทานเราแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะครูโบสอนแล้วเป็นสองประเภทหนึ่งคือแรงเสียดทานสถิตแรงเสียดทานสถิตเนี่ยค่ะเกิดขึ้นเมื่อวัตถุยังไม่มีการเคลื่อนที่จะมีค่าสูงสุดเมื่อวัตถุเริ่มเคลื่อนที่ สอง แรงเสียดทานจลน์ค่ะแรงเสียดทานจลน์เนี่ยเกิดขึ้นขณะที่วัตถุนั้นเคลื่อนที่แล้วและก็เคลื่อนที่ยังไงคะคงที่ด้วยเราไปดูประโยชน์ของแรงเสียดทานกันค่ะประโยชน์ของแรงเสียดทานเนี่ยมีทั้งเพิ่มแรงเสียดทานและลดแรงเสียดทานเราไปดูการเพิ่มแรงเสียดทานกันก่อนนะนะคะเราไปดูการเพิ่มแรงเสียดทานค่ะครูโบขอยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวนักเรียนมากที่สุดก็คือการที่นักเรียนเนี่ยนำจักรยานมาโรงเรียนค่ะแล้วดอกยางล้อล้อนักเรียนนะคะหมดค่ะมันทำให้ลื่นใช่ไหมช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนฝนตกค่ะถนนลื่นนักเรียนคะนักเรียนต้องเปลี่ยนค่ะเพราะว่าไม่เปลี่ยนนักเรียนไม่มีดอกยางในการยึดติดระหว่างถนนกับล้อรถเนี่ยทำให้ล้อเนี่ยลื่นค่ะแล้วก็อาจเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะคะนี่คือการเพิ่มแรงเสียดทานเช่นเดียวกับรองเท้าเหมือนกันค่ะเมื่อไหร่รองเท้าดอกยางเนี่ยหมดนักเรียนควรที่จะเปลี่ยนรองเท้าค่ะเพื่อไม่ให้นักเรียนลื่นนะคะการลดแรงเสียดทานล่ะคะการลดแรงเสียดทานเป็นการทำให้มันลื่นค่ะยกตัวอย่างจากเดิมเลยคือการที่นักเรียนนำจักรยานมาโรงเรียนทุกวันจอดตากฝนทุกวันเกิดสนิมขึ้นที่โซ่รถจักรยานค่ะและนักเรียนต้องการทำให้มันลื่นเพื่อไม่ให้โซ่เนี่ยมันหักใช่ไหมคะไม่ให้โซ่เนี่ยมันมันมันหลุดออกจากกันนักเรียนก็ต้องหยอดน้ำมันหล่อลื่นไปที่โซ่จักรยานค่ะเพื่อลดแรงเสียดทานทำให้ล้อนั้นน่ะหมุนได้สะดวกมากขึ้น นะคะ ดังนั้นในเรื่องของแรงเสียดทานค่ะครูโบให้ความรู้ไว้เพียงเท่านี้ นักเรียนคนใดที่ไม่เข้าใจนักเรียนกลับลองย้อนกลับไปดูซ้ำๆนักเรียนจะเข้าใจมากขึ้น วันนี้ครูโบมีข้อคิดฝากนักเรียนเล็กน้อยค่ะ ความจริงจังค่ะ ตั้งใจคือกุญแจไขความสำเร็จ วันนี้ไว้เท่านี้ บ๊ายบาย